ทีนี้จากคลื่นลมทะเลในอ่าวไทยที่กำลังแรงในช่วงนี้ไม่ใช่แค่เหตุเรือหลวงสุโขทัยเท่านั้นนะครับที่อับปางแต่ว่ายังมีอีกหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือเป็นเหตุเรือประมงล่มกลางอ่าวไทยที่จังหวัดสงขลาซึ่งลูกเรือต้องลอยคอนานกว่า สามสิบ ชั่วโมงส่วนศพของผู้เสียชีวิตนะครับคนที่รอดชีวิตใช้วิธีการเอาเชือกเนี่ยผูกร่างเอาไว้เพื่อไม่ให้ศพของเพื่อนถูกน้ำทะเลพัดลอยไปครับ กำลังพลเรือตรวจการใกล้ฝั่ง เก้าเก้าสอง เข้าช่วยเหลือลูกเรือประมงทรัพย์สุนันท์ที่รอดชีวิตจากเหตุเรืออับปางครับหลังจากถูกคลื่นซัดระหว่างเกิดพายุในอ่าวไทยห่างจากฝั่งจังหวัดสงขลาประมาณ สามสิบ ไมล์ทะเล เรือประมงลำดังกล่าวออกจากท่าเรือประมงจังหวัดปัตตานีต้นเดือนธันวาคมและอับปางลง สิบแปด ธันวาคมนะครับก็เป็นช่วงที่มีมรสุมค่อนข้างแรงช่วงนั้นเลยนะครับนอกจากช่วยเหลือผู้รอดชีวิตแล้วปรากฏว่ายังมีศพของลูกเรือประมงสามคนประกอบด้วยนายสมหมายเสี่ยงโชคเป็นไตเรือ นายสาโรธมินโดชาวอำเภอเมืองสงขลานายลีโบรงรนชาวกัมพูชา ส่วนลูกเรือที่รอดชีวิตหนึ่งคนคือนายเสียซอยเป็นชาวกัมพูชาแล้วก็ยังมีนายวิจิตรเสี่ยงโชคชาวอำเภอเมืองสงขลาที่ตอนนี้ยังสูญหายนะครับยังตามตัวไม่เจอ ระหว่างที่นำศพของผู้เสียชีวิตทั้งสามคนและผู้รอดชีวิตหนึ่งคนกลับเข้าฝั่งเนี่ยก็มีญาติพี่น้องมารอรับนะครับ เรือเอกณัฐดนัยนามนาถผู้บังคับเรือตรวจการใกล้ฝั่ง เก้าเก้าสอง เปิดเผยว่า จากการสอบถามเรือประมงที่ช่วยเหลือลูกเรือก็ทราบว่ามีผู้เสียชีวิตสามคน คนที่รอดชีวิตหนึ่งคนเนี่ยคุณผู้ชมเขาใช้เชือกไปผูกกับร่างผู้เสียชีวิตสามคนเอาไว้
ครับ
คือไม่อยากจะให้ร่างของเพื่อนที่เสียชีวิตเนี่ยลอยไปกับกระแสคลื่นกับกระแสน้ำนะครับป้องกันไม่ให้ศพลอยออกไปคนละทิศคนละทางแล้วใช้เวลาลอยคอแบบนี้อยู่กลางทะเล
อ๋อ
สามสิบ ชั่วโมง
ลอยกับเพื่อนด้วย
อยู่กับเพื่อนที่เสียชีวิตแล้วนะครับก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือซึ่งสาเหตุของการที่เกิดเหตุอับปางในครั้งนี้คาดว่าน่าจะมาจากคลื่นลมแรงในทะเลนี่แหละครับ
อ๋อ ครับ